ครับนนไทยเราไถมือสองบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับสวัสดีเสาร์สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบแปดครับมา ช่วงปลายสุดท้ายนะครับของการฤดูการทำนานะพี่น้องเด้อ อันใดนะครับต้องการรถไถนาเดินตามครับไปใช้งานนะครับคิดถึงนะครับร้านนนไทยรถไถมือสองครับศูนย์ เก้า ห้า แปด สี่ สอง สอง ศูนย์ สอง แปดครับอีพี่นี่ฝากลูกค้าทางอำเภอบ้านเชียงครับแหล่งมรดกโลกครับจังหวัดอุดรธานีเด้อ สิบเอ็ดแรงครับ นี่แหละครับลูกค้า นะครับในกรณีลูกค้าทางไกลครับ ไม่ได้มารับรถเองไม่ได้มาดูรถเองนี่ฝากให้พ่อค้าครับรีวิวให้เบิ่งเด้อ นะครับที่ทดสอบระบบเกียร์หลังกับไปห้อนหน้างานกับทดสอบให้เบิ่งพร้อมครับอ่ะ ความไว้วางใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ สตาร์ทติดง่ายเลยเครื่องนี้ โอ้เบรกดีนะครับเบรกดีมาก ต่อไปเกียร์สองเกียร์สอง เกียร์สองด้วยครับเกียร์สอง
หัวสั่นปะเนี่ย โอ้ยเบรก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 
รถระบบเกียร์ดีมากครับมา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 ดูฟังเสียงอัตราการเร่งนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตขยับขากล้องไปใกล้ๆเด้อ โอเคครับ ทดสอบไปแล้วนะครับเราลองฟังเสียงเบาครับบัดนี้ครับ เบาได้นิ่มนะครับเบาได้นิ่มมาก น้ำมันเครื่องขึ้นดีนะครับอ่ามาดูครับน้ำมันเครื่องขึ้นเด้อ เนี่ยเบาได้นิ่มเลยครับนี่สูบน้ำนี่ โอเคครับไป ระบบเกียร์ดีมากครับทดลองบ้างแล้ว ดูน้ำมันสิโอ้น้ำมันใส่เต็มไปใส่เต็มถังเลยพี่น้องครับ น้ำมันเต็มถังไปเลย <laughs> อ่า นี่แหละครับในกรณีที่ลูกค้าครับบ่ได้มาเบิ้งรถไถเองครับลูกค้าทางไก่ซื้อเป็นส่วนใหญ่แล้วครับนี่เทศวิธีการนี่ละเอาเบ้าจงนะครับ ขับรถไถหน้าให้เบิ้งแน่ครับเช็คระบบครับเพราะว่ารถไถส่วนใหญ่มันบ่ค่อยเสียดอกพี่น้องน้อยที่เสียครับอ่ะ ทดสอบให้เบิ้งแล้วก็ไปส่งหัวหน้างานล่ะทดสอบครับให้เบิ้งแล้วค่อยจ่ายเงินกับหน้างานพุ่นละครับ มาดูหม้อน้ำนิดนึง นี่ หม้อน้ำครับใสๆเลย อ่า ทีนี้มาเบิ้งทริคครับอ่ะทริคเพิ่มเติมได้วิธีการไปดูรถไถไปซื้อรถไถต่อครับ ไอ้นี่ที่รถไถล้นๆแบบนี้นี่เออ สิ่งที่เบ้าจงสิเบิ้งอันแรกเบิ้งเลขรหัสครับพี่น้องเออตัวนี้รหัสสองแสนกว่าครับ ที ที หนึ่งหนึ่งศูนย์รหัสสองแสนกว่า อันที่สองมาเบิ้งเล็บครับ นี่ เล็บหนาๆครับเล็บหนาๆเลยอันที่สามนี่นี่เบิ้ง ดูที่ท่อเสียครับนี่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  ท่อเสียสาสนิมผลบอลยังสีดำแสดงว่ารถบ่ได้ค่อยตากฝนแบบไหนครับนี่ สภาพโครงอะไรต่างๆนะครับดูการใช้งานบีบลงบีบเลี้ยวเนาะ นะครับตัวนี้ถือว่าเกียร์ปกติดีครับ อ่ะปกติดีมากเบรกก็ดีพร้อมใช้งานเลยเอาไปใช้งานได้เลยครับอ่ะ อยู่ดีไม่แห้วสุขสุขคนครับสวัสดีครับ โครงเกียร์ดีมากอ่ะเดี๋ยวเราเก็บเข้าร่มก่อน โครงเกียร์ดีมากๆเลย
ไม่เล่นตัว
โอเคครับ